ใครยังใช้ถังดับเพลิงไม่เป็นต้องฟังนะคะ เวลาเกิดเหตุไม่คาดฝัน แล้วถังดับเพลิงจะระเบิดเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้าง
หนึ่งก็คือเหตุการณ์ถังดับเพลิงระเบิดเป็น rare case มากๆ ก่อนที่มันจะระเบิดน่ะมันจะ leak มันจะรั่วก่อน ถังดับเพลิงเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่มีความจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญมากๆนะครับต่อการดำรงชีวิตนะครับต่อการลดความเสี่ยงของการใช้ชีวิตของเรา ผมพยายามเช็คข่าวเหมือนกันว่าถังที่เอาไปสาธิตเนี่ยใช่ถังที่ดีไซน์มาสำหรับถังคาร์บอนหรือเปล่า
มาฟังข้อมูลจากอาจารย์พิสุทธิ์เพียรมนกุลกันค่ะ เดี๋ยวโอสรุปให้ฟัง ตอนนี้หลายคนคงตื่นตระหนกเลยใช่ไหมล่ะคะ รีบเอาถังดับเพลิงในชุมชนตัวเองออกไปไว้ให้ไกล โอบอกเลยว่าอย่าทำ เพราะถังดับเพลิงนั้นมีความจำเป็นกับชีวิตของเรามากๆเลยค่ะ แล้วจริงๆแล้วเหตุการณ์ถังดับเพลิงระเบิดเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยไหมคะเนี่ย
ต้องบอกว่าผมว่าน้อยเป็น rare case rare case มาก เพราะว่าด้วยสองสาเหตุ สาเหตุที่หนึ่ง ส่วนใหญ่แล้วถังพวกนี้มอนิเตอร์ดีมาก เพราะมันมีเจ้าคงเจ้าของตรวจเหมือนประกันเลย คือ rare case อันนี้สาเหตุหนึ่งที่มีการตรวจชัด สอง ถังที่อยู่ตามอาคารร้อยละแปดสิบขึ้นไป มันเป็นถังชนิด A ครับ ความดันต่ำอยู่แล้ว ก่อนที่มันจะระเบิดน่ะ มันจะ leak มันจะรั่วก่อน รั่วจากไอ้ตรงสายตรงนู้นตรงนี้ก่อน มันไม่ถึงขั้นระเบิด แต่ก็ไม่อยากให้ทุกคนตื่นตระหนกนะครับ ด้วย สาม ประเด็นใหญ่ๆด้วยกัน หนึ่งก็คือเหตุการณ์ถังดับเพลิงระเบิดเป็น rare case มากๆ
แล้วอากาศร้อนๆจะจัดในบ้านเรานี่แหละค่ะ เวลาถังดับเพลิงมันอยู่กลางแจ้งหรือว่ามันอยู่ข้างนอกเนี่ย มันมีโอกาสจะทำให้ถังดับเพลิงระเบิดขึ้นมาจากอุณหภูมิที่ร้อนไหมคะ
โอกาสน้อยมากนะครับ น้อยมาก แต่ถามว่ามีคน test ไหม มี บางเคสเขาก็ test กันไป ก็เอา เอาไปเผานะครับ เอาไปเพิ่มอุณหภูมิเนี่ยนะ มันก็มีเคสที่สูง อุณหภูมิสูงต้องเป็น สองร้อยถึงสามร้อย องศาเซลเซียสมันถึงจะเกิดการ
แสดงว่า
เพราะว่าด้วย ด้วยเชิงของวัสดุที่มันเป็นโลหะ ที่มันเป็นอะไรพวกนี้ มัน เออ ในเชิงการจัดการกับความร้อน ทนความร้อน มัน มันโอเค คือแดดเมืองไทยร้อนมาก มันก็ยัง สี่สิบ กว่านะ ความร้อนมันจะเป็นปัจจัยเร่ง เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้สมมุติมันถังเนี่ยมันไม่ดีอยู่แล้ว ถังมันเก่า ถัง หก ปี เจ็ด ปี สมมุติผมยกตัวอย่างนะครับ มันเริ่มที่จะมี มีการผุกร่อนนะ บางอย่างแล้วเนี่ย ตัวความร้อนเนี่ยมันจะเป็นปัจจัยเร่งที่ทำให้เกิดการรั่วหรือการฉีกขาดเนี่ยได้เร็วขึ้นนะ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า
พูดง่ายๆคือว่าอุณหภูมิภายนอกที่ร้อนขึ้นเป็นแค่ตัวเร่งที่ทำให้ถังเนี่ยมันเสื่อมสภาพเร็วขึ้น แต่ไม่ได้ทำให้ถังระเบิดจ้ะ แล้วเหตุการณ์ถังดับเพลิงระเบิดเนี่ยมันน่าจะมีสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้าง
ในเคสที่มันเป็นถังคาร์บอนที่เจอเนี่ยนะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นถังคาร์บอนเนี่ยความดันมันสูงอยู่แล้วเนาะ มันจะอาจประมาณ ห้าสิบ กว่าๆอยู่แล้ว แต่ในเคสนี้เนี่ย เอ่อ ผมก็เพิ่งเห็นข่าวเมื่อวัน เมื่อวันก่อนเนี่ยว่าเขาเติมไม่เต็ม ไอ้ปัจจัยที่ว่าร้อนแล้วมันขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่หรอกครับ ความสำคัญของมันที่สุดเนี่ยมันอยู่ที่ตัวถัง ถังที่เอาไปสาธิตเนี่ยใช่ถังที่ดีไซน์มาสำหรับถังคาร์บอนหรือเปล่า ถ้ามันเป็นถังที่ดีไซน์มาเพื่อคาร์บอน มันก็โอเคนะ มันอาจจะนะ มันก็ มันก็คงเก่า แต่ถ้ามันเป็นถังอีกแบบหนึ่ง ถังสำหรับน้ำสำหรับโฟม ซึ่งด้วยตัวมันนะมันรับความดันได้ต่ำกว่า คุณหงเข้าใจไหม มันรับได้ มันรับได้ต่ำกว่าคาร์บอนอยู่แล้ว ดังนั้นความหนงความหนาเนี่ยมันต่ำกว่า ผมไม่รู้ว่ามันเกิดการ confuse ในการเอาถังนี้ไปอัดคาร์บอนหรือเปล่า ถ้าท่านเจอว่ามันเป็นแบบหลังเนี่ยก็ชัดเจนว่ามันเกิดจาก human error
สรุปก็คือความดันสภาพถังแล้วก็อุณหภูมิความร้อนเป็นตัวเร่ง งั้นอย่างนี้มารู้จักกันหน่อยดีกว่าว่าแล้วถังดับเพลิงที่เราเจอตามอาคารตามชุมชนหรือตามคอนโดมิเนียมเนี่ยที่เราเห็นกันแทบทุกวันนี้มันเป็นประเภทไหนเป็นส่วนใหญ่ อาจารย์พิสุทธิ์บอกว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นถังดับเพลิงชนิด A ค่ะ คือถังดับเพลิงที่มีฉลากสีแดง ส่วนใหญ่แล้วก็จะเอาไว้ดับพวก solid หรือว่าของแข็ง เป็นไม้หรือว่าเป็นผ้าหรือเป็นวัสดุทั่วไปเลยนะคะ ที่ติดไฟก็คือดับง่าย มีทั้งในรูปแบบของโฟม น้ำแล้วก็สารเคมีผงเคมีด้านในค่ะ ความดันในถังต่ำอยู่ที่ประมาณ สิบ บาร์เท่านั้น ถือว่าไม่ได้มีความดันในถังที่สูงมาก ก็ไม่ได้มีความอันตราย แล้วก็ใช้งานง่าย แต่ข้อเสียคือเวลาฉีดออกไปแล้วมันจะมีคราบทิ้งไว้ มันสกปรกทำให้ในอุตสาหกรรมถังดับเพลิงเขาคิดค้นถังดับเพลิงแบบใหม่ขึ้นมาที่ชื่อว่าถังดับเพลิงชนิดคาร์บอนค่ะ ก็คือแบบที่เป็นข่าวนั่นแหละ คือในเนี้ยถ้าเป็นถังดับเพลิงชนิดนี้นะคะ ความดันในถังเนี่ยมันจะมีมากกว่าถังดับเพลิงชนิด A ถึง ห้า เท่าเลยล่ะค่ะ สมมุติว่าถังดับเพลิงชนิด A มีความดันในถังประมาณ สิบ บาร์ เจ้าถังดับเพลิงแบบคาร์บอนปาเข้าไปประมาณ ห้าสิบห้า บาร์เลย แต่ข้อดีของเขานะคะคือว่าข้างในถังดับเพลิงแบบนี้มันจะเป็นคาร์บอนเหลวค่ะ แล้วพอฉีดออกมาจะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นก๊าซทำให้มันไม่ทิ้งคราบสกปรกเอาไว้นะคะ ราคาสูงกว่า แต่มีข้อเสียนะคะ คือวิธีการดูแลรักษาที่อาจต้องเฉพาะเจาะจงกว่า แล้วก็ไม่ได้เหมาะกับการดับไฟทุกประเภทนะคะ เขาเหมาะกับการดับไฟในกรณีที่ไฟเกิดขึ้นบนน้ำมัน หรือในกรณีที่ไฟไหม้บนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นั่นเอง เพราะเวลาฉีดก๊าซคาร์บอนไปแล้วอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันแบบมันไม่ได้เสียหายทั้งหมดนะคะ ซึ่งจุดสังเกตความต่างนะคะ คือถ้าเป็นถังดับเพลิงชนิด A ทั่วไปที่ใช้กันที่โอบอกเนี่ยฉลากจะเป็นสีแดงค่ะ แต่ถ้าเป็นถังดับเพลิงชนิดคาร์บอนฉลากจะเป็นสีดำจ้ะแล้วคนธรรมดาอย่างเราไปเจอถังดับเพลิงจะเช็คยังไงว่าถังอยู่ในสภาพที่ปลอดภัย หนึ่ง ดู pressure gauge ค่ะ หรือไอ้เกจกลมๆมาตรวัดด้านบนนั่นแหละ มันเป็นตัววัดความดันในถังต้องอยู่ที่สีเขียวเท่านั้น ถ้าอยู่ที่สีเขียวปลอดภัยค่ะใช้งานได้ สอง สภาพตัวถังมีรอยบุบรอยยุบไหมสลักยังสอดอยู่หรือเปล่าตามมุมตามรอยเชื่อมอะไรต่างๆก็เช็คด้วยตาได้ค่ะว่ามันอยู่ในสภาพที่โอเคหรือเปล่าตามปกติแล้วนะคะถังดับเพลิงจะมีอายุประมาณ ห้าถึงหก ปีค่ะสำหรับถังชนิด A แล้วก็ถังแบบคาร์บอนซึ่งเมื่อความดันตกหรือว่าใช้ไปแล้วสามารถที่จะอัดสารเคมีในถังซ้ำเข้าไปได้และสุดท้าย สาม คือต้องมีการดูแลรักษาค่ะถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาจะมีการมาดูแลรักษาถังดับเพลิงให้เราทุกๆหกเดือนอยู่แล้วนะคะแต่ในกรณีที่เป็นการตรวจเช็คทั่วไปถังดับเพลิงเนี่ยควรตรวจเช็คอย่างน้อยๆเดือนละหนึ่งครั้งโดยเจ้าหน้าที่นิติหรือว่าฝ่ายอาคารหรือฝ่ายดูแลความปลอดภัยของแต่ละอาคารของคอนโดเนี่ยเขาจะเป็นผู้มาตรวจเช็คว่ามันอยู่ในสภาพที่ปลอดภัยพร้อมใช้งานทุกเมื่อหรือเปล่าเพราะอุปกรณ์แบบนี้คือไม่ใช้ดีกว่าแต่ถ้าเมื่อจำเป็นต้องใช้มันต้องพร้อมใช้งานตลอดเวลาค่ะเพราะไม่รู้มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนาะ ซึ่งวิธีการใช้ถังดับเพลิงที่ถูกต้องหนึ่งเลยก็คือ ดูก่อนค่ะว่าชนิดของเชื้อเพลิงกับชนิดของถังดับเพลิงนั้นเหมาะสมที่จะใช้งานด้วยกันหรือเปล่า สอง ต้องรู้จักอุปกรณ์ดับเพลิงหน่อยค่ะว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกหยิบถังมา ถอดสลักก่อน ถอดสลักเสร็จปั๊บคุณต้องรู้จักการบีบบีบหัวข้างบนนะคะเพื่อให้สารเคมีออกมา และสามคือคุณต้องจับปลายให้มั่นนะคะ ปลายสายฉีดน่ะอันนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะคะ เพราะถ้าจับไม่มั่นแล้วคุณบีบเข้าไป มันจะมีแรงดันข้างในที่ปล่อยออกมา ซึ่งมันอาจทำให้สายนั้นเกิดการตวัดสะบัดทำให้เกิดความเสียหาย หรือเป็นอันตรายกับตัวคุณได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระวังต้องจับให้แน่นๆเลยแหละ ไม่งั้นมันจะสภาพเหมือนไอรอนแมนอะฟู่ออกมาแล้วก็ตวัดนะคะ ต้องระวังให้ดี แล้วสามระยะในการฉีดพ่น เราก็ควรที่จะหันปลายสายฉีดนะคะ ไปให้อยู่ในจุดที่เป็นต้นเพลิง ไม่ใช่ฉีดไปบนควัน อย่างนั้นมันก็ไม่ดับสักทีค่ะ ซึ่งสุดท้ายแล้วอาจารย์ก็มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมเล็กน้อยนะคะ เพื่อความปลอดภัยไปดูกันค่ะ
ถังดับเพลิงเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่มีความจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญมากๆต่อการดำรงชีวิตนะครับต่อการลดความเสี่ยงของการใช้ชีวิตของเราโดยเฉพาะยิ่งท่านที่อยู่สามที่นี้ที่ที่หนึ่งนะครับอาคารสำนักงานยิ่งที่ที่สองนะก็คืออาคารที่พักอาศัยรวม ความจำเป็นของมันแล้วก็ความสำคัญของมันยิ่งเพิ่มทวีสูงขึ้นตามความสูงของอาคารแล้วก็ส่วนที่สามที่มีความจำเป็นมากๆนะครับก็คือตามโรงงานอุตสาหกรรมตามปั๊มน้ำมันเนี่ยเป็นต้นก็เรียกได้ว่าสำคัญแล้วก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ช่วยลดความเสี่ยงช่วยลดวิกฤตภัยนะก็อย่าไปตื่นตระหนกจนกระทั่งเอามันออกไปนะครับไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องบอกงี้ด้วยครับเป็นกฎหมายอาคารครับถ้าท่านเอามันออกไปแล้วท่านไม่มีมันอยู่เนี่ยนะครับเจ้าของอาคารหรือคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมอาคารนั้นๆผิดกฎหมายนะครับขอให้อย่าตื่นตระหนกครับแล้วก็ถือโอกาสนี้นะครับในการที่จะเข้าใจนะเรื่องราวของการดับเพลิงแล้วก็ถือโอกาสนี้เวลาถ้าเขามาฝึกซ้อมการดับเพลิงเราก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ฝากท่านเจ้าของหน่วยงานนะครับที่เป็นคนดูแลหรืออะไรพวกนี้ครับก็รวมไปถึงพนักงานทุกท่านนะครับก็ให้ความสนใจในเรื่องนี้ด้วยก็น่าจะเป็นเรื่องดี